ดีทุกท่านครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับ เจอกันกับตะห้องช่อง tasoundrevo ครับบนลิ้นเริ่มพันกันนะ ดึกๆยิ่งเริ่มพันกันครับ อ่ะนะครับ วันนี้ก็ พอดีผมตามรถคันข้างหน้า ไม่แน่ใจว่าเครื่อง 24 หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ด้านหน้านะครับก็คือรถคันนี้เขาโหลดมา เป็นรถเตี้ยล้อล้นนิดนึง นะครับล้อล้นนิดนึง นะทะเบียนไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับ พอดีผมลองกดไล่ๆมาเนาะพอดีผมก็ เนี่ยไปแล้วฮะคันนู้นนะครับ4ประตูนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า ถนนตอนนี้มันไม่มีทางให้วิ่งเลย นะครับ ก็ไม่รู้จะไปกดไล่กันทำไม แต่รู้สึกได้นะครับว่า พอเราใช้ BlueTEC Boost มาสักพักหนึ่งเวลาเราจะกดไล่บี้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 ไอ้คันข้างหน้านะ ตามทันจริง นะครับ เพราะว่าผมทดลอง ถามให้ทุกท่านได้รับชมแล้ว รอบหนึ่งแต่คือคลิปนี้มันดูเหมือนจะอาจจะแต่งซิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้24มันมาแรง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็แล้วแต่นะครับ ก็เห็นในกระแสใน TikTok เหมือนกันว่าช่วงนี้อย่าไปดันหาดันนะ2.4 ลิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหน ก็อย่าหาดันนะครับพ่อน้องออนิวก็นะครับ ระวังนะช่วงนี้ 2.4 กำลังมาแรงมันมีคนเคยพูดไว้ในวลีตรงนี้ นะครับ วันนี้ผมก็เลยลอง พูดถึงเรื่องพ่อน้องออนิวนะ พ่อน้องออนิวแม่งเปิดทางให้ผม แต่เป็นพ่อน้องออนิวเกียร์ออโต้ 1.9 นี่แหละเกียร์ออโต้โอ้ ลองกดไล่กันดูปรากฏว่า เฮ้ย พ่อน้องออนิวจี้ตูดเลย แต่ผมขับความเร็วที่ปกตินะความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรวัดไม่ใช่ตาม GPS แล้วพ่อน้องออนิวแม่งเพี้ยน4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ยลูกพี่เล่นอย่างนี้ลูกพี่มันก็ตายสิลูกพี่ ไอ้พวกกดมาเนี่ยแล้วตามให้กว่าจะส่งได้อันนี้คือใช้ BlueTEC Boost นะ กดคันเร่งอะ ประมาณสัก 15% นี่มาแล้ว เริ่มมาแล้วนะครับคันเร่งเริ่มเติมได้นะครับ แต่ถ้าอยากดีก็คือต้องค่อยๆปล่อยแล้วก็กดปล่อยแล้วก็กดมันจะดีมาก นะครับสำหรับ พอเราได้ใช้หัวการล้างหัวเชื้อการล้างอะไรเงี้ย นะผมไม่ได้โฆษณานะค่าโฆษณาผมไม่ได้สักบาทนะครับผมใช้เองผู้ใช้เองลองเองอะไรเองทุกอย่างก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงกรองจะสะอาดขึ้นไหมหัวแต่รู้สึกได้ว่ามันเบาเท้าขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอพูดกันตรงนี้เมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ ไอ้สี่ประตูคันเมื่อกี้หาย <laughs> หาย แต่ตอนนี้หลายๆคนบอกว่าถ้าวิ่งขวาเนี่ยวิ่งความเร็วขนาดนี้วิ่งซ้ายเถอะ ครับวิ่งซ้าย แต่ดูสภาพถนนก่อนฮะ เนี่ยคือวิ่งซ้ายไม่ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วทำไมเขาวิ่งกลางอ่ะ นั่นดินี่คือถนนประเทศไทยครับพี่น้อง อันนี้เอาแต่เกียร์6ตามนะเพราะว่าในรถของผมเนี่ย น้ำหนักที่โหลดอยู่กลางรถเนี่ยมี โหลดน้ำอยู่10แพ็ค โหลดน้ำอยู่10แพ็คนะครับตรงกลางรถแล้วก็มีกระเป๋ามีสัมภาระรวมทั้งผมด้วย นะรวมทั้งผมด้วยก็ราวๆเกือบ200กิโล โดยประมาณนะเกือบ200กิโลเพราะว่าผมไม่แน่ใจน้ำหนักนะฮะแต่ของผมก็คือ test น้ำหนักอัตราที่เปิดเชื้อเพลิงอยู่ราวๆน้ำหนักประมาณนี้กำลังดีนะครับเพราะว่าทุกครั้งผมก็โหลดมาเยอะพอสมควร นะปกติบางครั้งผมโหลด200โลบางครั้งผมโหลด50โล โหลดมานะครับถ้าโหลดน้ำหนักผมก็ประมาณ170ตามมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับแต่ผมก็ขับไปเรื่อยๆตามภาษาผมนี่แหละนะอ่ะเดี๋ยวขอเล่าก่อนนะครับพ่อน้องออนิวนะวันนั้นอุ้ยตอนนั้นผมจี้ไล่บี้กันมาตั้งแต่ บางบัวทอง มาจนถึงอยู่สุดเส้นหนึ่งมั้งก่อนที่จะแยกทางกันตรง สามโคกแถวแถวสามโคก ก็แยกกันมานะครับ ก็ แรงเหมือนกันนะเว้ย เกียร์ออโต้ครับแต่ว่าก็อย่างว่าครับ เกียร์ออโต้มันก็ขึ้นเร็วกว่าเกียร์ธรรมดาอยู่แล้ว นะขึ้นเร็วกว่าเรื่องของการสับเกียร์ตับอะไรอย่างเงี้ย6 speed ของเขาอะนะครับเกียร์ออโต้จะขึ้นเร็วกว่าเวลากดมันก็มาเลยเพราะผมลองฟังเสียงดูแล้วมันเกียร์ออโต้แน่ๆ เพราะว่าถ้าเกียร์ธรรมดามันจะไม่ใช่แบบนั้น นะครับก็ถือว่าเป็นรถตู้ทึบแต่ว่า เล่นจี้ตูดผมเลย120 103แล้วมันก็โอ้โหไม่ออกเลยเว้ยไม่ได้ลองกดเล่นๆดูก็ประมาณ120 103นะครับ120 103ก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยว นะเราก็ทักทายขอบคุณกันนิดนึงนะครับเมื่อกี้เห็นตู้ทึบนะตู้ทึบก็ หลีกทางให้ผมนะฮะผมก็ขอบคุณนะครับก็ขับไปเรื่อยๆนี่แหละนะเราไม่ได้อยากจะรีบอะไรมากมายเพราะว่าเดี๋ยวขับไปปุ๊บเดี๋ยวก็แตะเบรกอีกแล้วนะฮะเมื่อกี้จะตามรถ4ประตูของ อันนี้ไม่ตามแล้ว แล้วแต่มันจะไป ขับไปแบบนี้แหละครับขับไปเรื่อยๆชิวๆเพราะว่าตอนนี้ผมมีโหลดน้ำหนักด้วย นะครับ เหยียบมากก็เปลืองน้ำมัน นะครับไปเรื่อยๆนี่แหละนะ ตอนนี้ถึงโรงปูนและ TPI นะครับสยามอะไรนะปูนสยามอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วตรงเนี้ยก็อยู่ตรง กรมทางหลวงนะครับตรงนี้ เป็นถนนที่เริ่มดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเวลาขับรถกลับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยกลับบ้านอย่างเงี้ย ก็จะสบายๆนะครับ แต่ก่อนโอ้โหถนนนี่แบบขรุขระขรุขระลำบากเหมือนกันตอนที่ผมออกรถใหม่ๆเนี่ย นะครับไม่ต้องห่วงนะช่วงล่างผมไปก่อนเลย นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในส่วนตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะลองกดไล่กันดูเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองไล่ๆดูมันก็สามารถไล่ได้นะ พอใช้ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็กดไล่ได้นะ 2.4 มันก็ไม่ได้ขี้ๆนะ มันก็มีแรงในแรงบิดในช่วงระดับหนึ่งนะครับยิ่งเป็น 2.4 ของ Mitsubishi Titan ด้วยยิ่งดี โอ้โหอันนั้นตัวมาเลยนะครับตัวมาเลยและยิ่งเป็น Athlete ด้วยนะผมบอกกันนะ Athlete หลังจากที่มันทำเทอร์โบไฟฟ้ามามันไม่ค่อยหล่อรอบนะ เฮ้ยมันกดมาจริงนะครับ Athlete อ่ะ0ถึง100มันถึงได้ไม่แปลกไง0ถึง100ดีมากนะครับ ของ 2.2 ลิตร Isuzu D-Max ส่วนใหญ่มันมักจะได้กับเกียร์ 8 สปีดเมียเชิดชู ยิ่งอัตราทดสั้นมันยิ่งจะสามารถดึงรอบได้เร็วและมันจะสามารถทะเยอทะยานได้ดีมันทำถ้าเกียร์ชิดทำได้ดีกว่าเกียร์ห่างนะแต่ถ้าเป็นรถ10ล้อเกียร์ชิด มันก็ไม่10ล้อกว่ามันจะ0ถึง100ได้อย่าไป test มันเลย นะครับยิ่งอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงยิ่งแล้วใหญ่ไม่ต้องไป test มัน นะครับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเหลือที่2กิโลเมตรต่อลิตรอย่างเงี้ยโอ้ยตายตายตายเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเหลืออยู่ 1.5 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วมั้งนะครับแต่ถ้ารถคันไหนที่อยากลองก็ลองทดสอบดูได้โดยการเอา BlueTEC Boost นะครับยิ่งรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยต้องใส่ประมาณ1ขวดใหญ่เลย นะครับลองเอาไปทดสอบทดใช้ดูนะครับว่าจะดีหรือเปล่านะครับก็ลองสั่งมาใช้ดูรถกระบะมันก็วิ่งดีบางคนบอกว่าเอาเบนซินใส่แล้วแต่ตามสบายนะครับเอารถเก๋งไปเลยตามสะดวกครับผมไปได้แค่นี้ของผมนี่แหละ แต่อย่าให้ผมกดนะกดทีนี่หัวทิ่มเลยนะ <laughs> ผมมาหัวทิ่มไม่ใช่เขา <laughs> นะครับ ยิ่งเกียร์ชิดมากยิ่งดี นะครับเหมือนกับ Ford Ranger 10 สปีดนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าอัตราทดมันชิดแค่ไหนแต่รู้แต่ว่า Isuzu D-Max อ่ะอัตราทดมันค่อนข้างที่จะชิดพอสมควรแล้วพอเวลาเขาเปิดสเปคมาเว้ยอัตราทดมันดีแต่อัตราทดเกียร์สุดท้ายครับของIsuzu D-Max เกียร์8กับ Hilux Revo เกียร์6พอๆกัน ห่างกันนิดนึงรอบห่างกันแค่ติ้วนึง นะมันไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับความเร็วที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนั้นเพี้ยน4กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้เพี้ยน7กิโลเมตร ต่อชั่วโมง นะครับแต่ ถ้าเอาเฟืองท้ายเบอร์เดียวกันนะ เฟืองท้ายเบอร์เดียวกันตัวนั้นกับตัวนี้ห่างกันไม่เยอะครับ ความเร็วที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้จะอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะลองกดดูแล้วกันนะมีถนนป่ะ นี่ขึ้นนะ อันนี้ใช้เกียร์6อย่างเดียวนะครับดูดิวิ่งเลี้ยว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 เหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่ารถมันไม่ได้กระปี้กระเป๋ามานานแล้วแบบนี้เนี่ยกำลังดีเพราะว่าผมใช้เกือบหมดขวดแล้วแหละอันนี้ก็คือ ตัวนี้เกือบหมดขวดแล้วนะฮะผมก็เติมเรื่อยลองขับรถไปงานศพมาเมื่อกี้ก็วิ่งดีเว้ย วิ่งแรงวิ่งดีได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ แป๊บเดียวครับจี้รถคันหน้าได้แล้ว เนี่ย ใช้เวลาแป๊บเดียวครับมันไม่ได้นานนะ มันไม่เหมือนอย่างแต่ก่อนที่แบบว่าเค้นคันเร่งจนสุดอะนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปทดลองรถเก๋งที่บ้านดูว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าผมซื้อของเบนซินมาอยู่นะครับของโตโยต้านี่ผมคิดว่า ผมไม่แน่ใจว่าลองเอาไปวัดแรงม้าดูว่ามันจะขึ้นในขนาดไหนอันนี้ผมไม่มี dyno นะครับแต่ถ้าคนไหนมี dyno อยากลอง test นะครับเดี๋ยวผมลองเอารถผม ทดสอบให้ดูก็ได้ว่าแรงม้าแรงบิดมันขึ้นไหมนะครับก่อนใช้อ่ะมันค่อนข้างที่จะตื้อพอสมควร เนี่ยเดี๋ยวลองดูตรงเนินนี้ก็ได้ครับเนินนี้แถวๆนี้มันก็ มีกำลังไหมเพราะว่าผมเคยทดสอบไปรอบหนึ่งก็แหละนะครับมารอบนี้ก็รอบสองแหละนะครับลองมาทดสอบตรงนี้ดูว่ามันจะมีกำลังหรือมีแรงส่งไหม นะ ตอนนี้ผมก็ขับความเร็วอยู่ที่ประมาณ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันเอาความเร็วที่มันพอที่จะคุมได้เพราะว่าวันนี้ผมมีโหลดบรรทุกด้วยก็เลยทำให้แบบว่า เราไม่ได้ test 120 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็เอาความเร็วที่ประมาณนี้กำลังสวย นะครับตรงนี้มันก็จะมีแอบมี เนินชันนิดนึง นะครับตรงนี้แหละที่ผมเคยพลาดนะครับตอนนั้นที่ว่า พอขึ้นเนินปุ๊บเราจะสับลงมานะครับเดี๋ยวมันยังไม่ใช่หนึ่งเนินตรงนี้นะอีกเนินหนึ่ง นะครับโอ้ คู่รักนะครับคู่รัก อ่ะ มันจะมีอยู่เนินหนึ่งครับแถวๆนี้แหละนะผมจำไม่ได้ว่าตรงไหนตรงนี้มันจะเป็นเนินเรียบอยู่นะครับกลางวันก็มองไม่เห็นนะตรงเนี้ย เนินเรียบแป๊บหนึ่งฮะมันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ เนี่ยพอมาตรงนี้ปุ๊บ รถตู้ก็ช้านะรถตู้ทึบแหละก่อนแล้วก็มาเป็นรถตู้นะครับแต่เบรกนิดนึง แต่บางๆพอนะครับเวลาขับรถนะบางคนแบบ เหยียบซะหัวทิ่มเลย นะครับอันนี้คือขึ้นเกียร์6นะครับ หัดรอบแค่นี้ก็ขึ้นเกียร์6นะ มาดูนะครับโตโยต้า Hilux Revo นั้นพอขึ้นเกียร์6นี้จะไปไหวไหม นะครับแต่ถ้ามันลอยลำมานะ แล้วส่งมันนิดๆๆๆเนี่ยมันไหว นะครับมันไหวอยู่ไม่มีปัญหาอะไร นะเดี๋ยวมันจะมีเนินส่งที่แบบดีๆเลยนะเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของ เดี๋ยวรอให้ถึงเนินส่งก่อนมันจะมีอยู่เนินหนึ่งยังไม่ใช่เนินนี้ครับ แถวไหนไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันที่ว่ารถบรรทุกเยอะๆแล้วลองแบบว่าขึ้นมอดันมอเขาเรียกดันมอ นะ ทีนี้นะครับ พอพูดถึงเรื่อง 2.4 ลิตรแล้ว หลายๆคนก็จะมองว่าทำไมผมอวยแต่ 2.4 ถ้าผมไม่ได้อวยเฉพาะโตโยต้านะ ผมอวยทุกยี่ห้อที่เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร Mitsubishi ผมยอมรับเลยว่าเป็นรถที่แบบว่า เป็นรถเป็นเทอร์โบไฟฟ้าที่ดีมาก นะครับเดี๋ยวลองเดินเนินนี้แล้วกันนะเกียร์6นะเอาใช้เกียร์6นี่แหละ ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เอาความเร็วที่80นะ ถามว่าถ้าเดิมๆขึ้นไหวไหมไหว เนี่ย เอากดคันเร่งเท่าเดิมนะ กดคันเร่งเท่าเดิมนะ เนี่ยครับ อันนี้คือดันมอนะผมไม่ได้กดเยอะนะครับผมกดแค่ประมาณ 15% อันนี้คือ15นะครับ เติมคันเร่งแค่15พอ 15% พอเอาแค่บางๆแบบ ปลายนิ้วโป้แตะหน่อยๆ มีโหลดนิดนึงครับเพราะว่าผมไม่ได้เติมคันเร่งเยอะ ไม่สับเกียร์นะ ไปที่เกียร์6กดให้มันเติมให้มันนิดนึง ประมาณ30นะครับปกติต้องขึ้นคันเร่งนะถ้าพี่แพนเขาจะใช้คำว่าขึ้นคันเร่ง ถามว่ามันมีกำลังไหมมันมีครับ แต่ก็เนี่ยเมื่อกี้รถตู้จะแซงไม่ได้ครับ เมื่อกี้ผมเติมไปประมาณ40ประมาณ 35% นะครับ ดันมอนะ พอใช้ BlueTEC Boost แล้วรู้สึกว่าการดันมอดันอะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้น มันแบบเบาคันเร่งมากนะครับอันนี้คือที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วใครจะใช้ทดลองใช้สั่งมาได้เลยนะครับทดลองตามผมนี่แหละนะสูตรแรกก็คือคูณ4สูตรที่2ก็คือคูณ1ครับก็คือตามจำนวนลิตรเลยนะเมื่อกี้ผมใส่มา17 18 ลิตรนะครับ18 มิลลิลิตรนะครับผมใส่มาก็ตามสูตรเขาเลยครับใส่อยู่ประมาณนั้นก็โอเคแล้วนะก็เลยทดสอบการวิ่งทดสอบทางไกลเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรที่ดีมากนะครับทีนี้ก็ เดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าดันมอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในส่วนตรงนั้นนะ เนี่ยตรงเนี้ยมอตรงนี้ก็ดีนะ มันก็เป็นมอเหมือนกันมอเล็กๆมอลึกไม่สูงมากนะครับดันมอแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเราก็จะลงมาเกียร์อะไร เกียร์5ถ้าความเร็วอยู่ที่80ลงมาเกียร์5ครับ ก็จะอยู่ประมาณนั้น นี่คือดันมอนะครับส่งคันเร่งอยู่ที่ประมาณ 20% โดยประมาณนะครับตามเท้านะ ดูที่ boost เทอร์โบครับดูเทอร์โบอยู่ขึ้นอยู่ประมาณ นี้นะครับเราจะไม่เค้นเทอร์โบเยอะเดี๋ยวขาด นะครับเทอร์โบเดิมก็ช่างนะก็อย่าไม่เค้นเยอะเค้นเอาแค่ boost ขึ้นประมาณนี้นะครับ ปกติถ้าเป็นคนทั่วไป นะครับถ้าเป็นคนทั่วไปเขาจะใช้เกียร์ อะไรครับเกียร์ 5เกียร์5เกียร์5ไหวไหมไหวครับ BlueTEC boost จบนะ ดันมอได้แค่สบายๆเลยปกติจะบอกโอ้โหต้อง4แล้วแหละถ้ามาทรงนี้ต้อง4แล้ว อันนี้ผมดัน5อย่างเดียวนะดัน5ยังมีกำลังขึ้นได้ดันมอได้สบายตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าผมเกือบตาย เนี่ยได้เกือบตายนะ นี่ดันมอปกติเขาต้องใช้เกียร์4แหละช่วยถึงจะดี ดึงรอบต่ำมากไม่ค่อยดีหรอกครับแต่อันนี้เราพิสูจน์ให้เห็นเฉยๆว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แล้วรถจะมีกำลังไหมรถบรรทุกรถ10ล้อสามารถเอาไปใช้ได้นะครับใครที่ดูคลิปผมอยู่รถบรรทุกรถ10ล้อสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับลิ้นเริ่มผ่านกันละ นะครับทีนี้พอพูดถึงเรื่อง 2.4 ลิตรแล้วเนี่ย 2.4 ลิตรแล้วมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับผมแล้วผมมองว่า เป็นรถที่น่าใช้งานในระดับหนึ่งถ้าเราหาอาหารเสริมให้เขาดีๆอ่ะ มันก็เหมือนกับคนเรานี่แหละเรากินยาพิเศษอะไรประมาณนี้ก็จะประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวกดนิดนึงครับ หนีนิดนึง เพราะว่ารถตู้ตามมานะครับ ตามจริงต้องขับแค่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ส่วนใหญ่ รถแถวๆนี้ นะครับก็ไม่ได้ขับ60หรอกขับประมาณเท่านี้นะครับ นี่ขนาดดูนะฮะอันนี้ก็คือคันเร่งแบบบางๆนะครับไม่ได้กดลึกนะ ดูแค่นี้ก็รู้ครับ ถ้าเอาในบวกของที่เป็นตัว Eco ขึ้นมาก็จะเห็นสถานะว่าเราเหยียบลึกไหมประมาณไหนนะครับแล้ว boost เทอร์โบอยู่ประมาณไหนนี่อันนี้คือ boost ประมาณ5ปอนด์นะ5ถึง10ปอนด์5ปอนด์นะครับนี่5ปอนด์นะเอาคันเร่งแค่นี้พอนะครับเป็นการ save เทอร์โบไปในตัวด้วยนะ ก็แล้วแต่นะถ้าคนมีบางคนมีวัดเกจวัด boost ก็ดีวัด boost ก็คืออย่างน้อยก็คือเราจะได้รู้ว่ามันไม่ได้อ่านจาก OBD อย่างเดียวไงก็คือมันอ่านว่า boost มันมีไหมมันพอที่จะไปได้ต่อไหมนะครับก็อยู่ประมาณนั้นนะ เมื่อกี้หาไอ้ คันรีโวสีแดง4ประตูหาไม่เจอ ไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนหรืออาจจะออกเส้นทางไปแล้วก็ได้ นะเมื่อกี้เห็นมาเห็นเหยียบมาสมิธตีนเลย นะครับ เนี่ย ผมไม่ได้ตามกะว่าจะตามล่าแต่ไม่เจอนะครับแต่ไม่ได้ส่งเสริมให้ใครมาแข่งรถขนาดนี้นะครับ เนี่ยดูครับ นี่คือ ไล่แบบง่ายๆ step ง่ายๆนะครับ รถผมไม่ได้มี remap นะผมพูดจริงๆมีแค่ vacuum แต่งแล้วก็มีกรองเฟก นะครับอัตราเร่งสู่100ก็ดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ BlueTEC Boost นะครับเป็นหัวเชื้อที่ไม่ใช่หัวเชื้อที่เป็นสารทำความสะอาดเครื่องยนต์ที่ดีที่สุด ตั้งแต่ที่ลองใช้มานะครับยังไม่ได้ลองใช้อีกตัวหนึ่งก็คือ Twister ซึ่ง Twister นั้นจะต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็เอา ตัวนั้นอ่ะ30 cc ลงมาใส่ซึ่งราคาค่อนข้างสูงพอสมควรแต่พอเป็น BlueTEC Boost ปุ๊บราคามันจับต้องได้แล้วทีนี้ผมก็เลยลอง ดูจากการทดสอบการทดลองมานะครับก็เลยลองเปิดใจใช้ดูปรากฏว่าลองใช้แล้วก็รู้สึกติดใจคันเร่งเบาขึ้นเราเติมน้ำมัน2ประเภทอยู่แล้วนะครับก็คือเติมผสมแต่ตามจริงเขาบอกว่าต้องเติมพรีเมียมอย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่าผมก็ไม่ได้เติมขนาดนั้นนะครับผมก็ชอบแบบนี้แหละสบายๆนะ เอาแบบที่ผมพอใจนะเงินผมกระเป๋าผมก็ พอถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ300ก็ ผมซื้อมาในราคา200กว่าบาทซึ่งมันก็ตกไม่เยอะหรอกครับก็ถือว่าเป็นเราใช้แบบ เพื่อลดปริมาณเงินลงนะครับก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้นะ ถ้าคำนวณกลับแล้วรอบแรกอะเติมแปะเปลืองซะหน่อยเพราะว่ารถเรายังไม่เคยเติมไงพอเติมเสร็จปุ๊บรู้สึกว่ารถมันวิ่งดีขึ้น นะครับอันนี้คือเราก็บอกกันก่อนนะ ทีนี้ นะครับเมื่อกี้ก็ลองไล่กับ 2.4 มาถามว่าหลังจากที่ผมเติมไปแล้วเนี่ยกดมามันโดดมาดีไหมลองดู อันนี้คือกดแล้วนะครับ อันนี้เทอร์โบอยู่ประมาณ10เกือบ10ปอนด์ นะเทอร์โบอยู่ประมาณเกือบ10ปอนด์เพราะฉะนั้น รถมันก็วิ่งดีขึ้นนะนี่อย่างเงี้ยเนี่ยวิ่งดีขึ้นสบายๆชิวๆเลย นะครับรถวิ่งดีขึ้นครับ เนี่ยดู นะผมก็บอกก็ตรงนี้แหละครับว่าอันไหนใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะ เนี่ยดูครับ เบรกก็เบรกแบบบางๆก็พอแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย เปิดไฟบอกทางนิดนึง บางครั้งก็ไม่อยากจะเบรกเยอะไง นะครับเปลืองผ้าเบรกนะ แต่เราก็ นะ เราก็แนะนำกันดีกว่าเนาะถ้าเป็นแบบนี้ นะครับ แนะนำวิธีก่อนนะครับ ทีนี้ ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยว่าเป็นยังไงถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันหนึ่ง เราจะ ซื้อรถสมมุติว่ามีรถที่เป็นเกียร์ ที่ห่าง เกียร์ที่ห่างกับเกียร์ที่ถี่ถ้าเป็นคุณคุณจะชอบอะไร สำหรับผมผมชอบเกียร์ที่ห่างครับ เพราะว่ามันสามารถเล่นรอบระยะช่วงที่มันเล่นรอบได้ดีกว่าเกียร์ถี่ถ้าเกียร์ถี่แนะนำเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้จะดีมากกว่าถ้าเป็นเกียร์ถี่นะครับเกียร์ถี่ผมจะเรียกใช้คำว่าเกียร์ถี่หรืออัตราทดถี่ๆกันก็ได้หรืออัตราทดเกียร์ห่างถ้าห่างนี่ก็อย่างเป็นเกียร์ธรรมดาพวกเนี้ย เกียร์ธรรมดาก็จะเป็นอัตราทดห่างนะครับซึ่งอัตราทดห่างนั้นมันเหมาะสำหรับรถที่แบบว่าไม่ได้บรรทุกโหลดไม่โหลดบรรทุกมากนะครับเป็นแบบว่ารถใช้งานปกติทั่วไปนะครับอัตราทดห่างจะดีกว่าแต่ถ้าเป็นอัตราทดถี่อย่างเช่นเกียร์ออโต้บางเกียร์นะครับอ้าวเกิดอะไรขึ้น อ้าวอ๋อดันมอนี่แหละครับลงมออีกมอหนึ่งที่ผมเคยล่วงมาก่อนนะครับอันนี้ผมจะดันมออยู่ที่เกียร์5เกียร์5น่าจะไม่ไหวแล้วครับเอาเกียร์4เถอะ4นะ อันนี้คือกด4นะครับ4ก็ เนี่ยอันนี้ก็ไฟกระพริบซะ เนี่ยปกติถ้าขึ้นเกียร์2เมื่อกี้ขึ้นไม่ได้นะ เราต้องเผื่อจังหวะด้วยนะครับช่วงนี้ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย นะฮะ เนี่ยมีกำลังนะมีกำลังแล้วรถนี่มีกำลังนะ เรามาดันมอพิสูจน์การดันมอว่าหลังจากที่ใช้แล้วดันมอไหวไหม เมื่อกี้จะพูดว่าพอดีจะตาม24แต่กลายเป็นว่าพูดเรื่องของบูเทคบูทดีกว่า อันนี้คือดันมอนะครับ พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับ เมื่อกี้มีมอด้วยดันมอขึ้นเลย นะครับก็ลองกดดูว่าอะไรยังไง นะครับ เดี๋ยวจะแวะปั๊มสักครู่หนึ่งคงจะ ได้พักตัวเองพักรถแป๊บหนึ่งฮะ เพราะผมมันมีโหลดด้วยมันมีอะไรด้วยมันก็เลย นะครับก็เลยต้องอาจจะได้มีพักรถนิดนึง นะครับพักรถพักดูว่า ส่วนอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ข้อสรุปเมื่อกี้ก็คือให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับว่าเวลาเรา ขับรถแบบนี้ แล้วลักษณะแบบเนี่ยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นไหม สังเกตที่หน้าจอรถผมแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวข้อสรุปตรงนี้ก็คือ เมื่อกี้ว่าจะไล่ตาม24แต่บังเอิญ มันได้เจอมอพอดีแล้วก็เลยพูดอัตราทดถี่อัตราทดห่างกันไป นะครับขั้นไหนที่ชอบอัตราทดถี่ ก็ลองพิสูจน์กันมานะครับลองคอมเมนต์มาแล้วกันไม่ใช่ไปพิสูจน์ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับส่วนท่านไหนที่ชอบอัตราทดห่างเหมือนผม นะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันอัตราทดห่างมันก็จะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่า มันจะชอบไหลนะครับไหลได้สบายๆแต่ถ้าเป็นอัตราทดถี่มันจะแบบว่ามันจะตื้อๆนะครับมันเหมือนประมาณเกียร์4ไปเกียร์5เหมือนของไมตี้ประมาณนั้นแหละ หรือประมาณเกียร์5วีโก้แชมป์พวกนี้ นะครับที่ว่าอัตราทดเหลืออยู่ 3.8 0.838 อันนี้เกียร์5แต่ถ้าเป็นเกียร์4มันก็อยู่ ไอ้อย่างอื่นเวลาลงจับ4ใช่ไหมสมมติว่า4รอบ2มันรอบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างถ้าเป็น เกียร์3นะครับเกียร์3ของไมตี้ของรีโวก็จะเท่ากับเกียร์4ไมตี้นะครับเกียร์4ไมตี้ นะครับประมาณนั้น นะอันนี้ก็คือเราก็พูดกันตรงๆนี่แหละนะครับว่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นแล้วรู้สึกยังไงนะครับและอย่างหนึ่งผมก็พยายาม ทดสอบหลายๆอย่างเพื่อให้FC ได้ดูนะครับทดสอบทดลองเองด้วยนะเพื่อจะให้ FC ได้ตัดสินใจว่าใช้ตามคนนี้ดีไหม <coughs> นะครับถ้ามันดีผมก็บอกว่ามันดีแต่ถ้ามันไม่ดีผมก็จะบอกว่า FC อย่าใช้นะ ไม่คุ้มค่าเสียดายเงิน ประมาณนี้นะครับอันไหนที่ว่าดีเราก็จะบอกว่าดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอสรุปไปก่อนนะครับว่า Bluetech Boost เวลาใส่แล้วใช้ไปสักประมาณสักขวดหนึ่งอะ มันจะดีมากเลยแล้วรถมันก็จะมีพละกำลังที่ดีแต่ตามจริงขอแนะนำให้ใส่ทุกๆ 3,000 โล ผมก็บอกว่าใส่แม่งทุกถังอะ ไม่ต้องถึง 3,000 โลเราใส่แม่งมันทุกถัง ใส่ตามจำนวนลิตรเพราะว่ารถเราเคยใช้ไง1ขวดใช้ไปเหอะครับทุกๆ 30,000 โลยังไงก็วิ่งเกิน น้ำมัน1ถังอะเราใช้อย่างมากสุดก็80 มิล 80 มิล 80 มิลอยู่ประมาณนั้นแต่ส่วนใหญ่ผมจะเติมอยู่ประมาณ 40-50 อยู่ประมาณนั้นยกเว้นน้ำมันหมดถังจริงๆถึงจะเติม 80 มิลเพราะว่ารถผมใช้อยู่2อย่างก็คือ power diesel แล้วก็เป็นตัว ดีเซลปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็พอได้ตัวนี้มาเสริมมันก็จะทำให้ รถนั้นวิ่งดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะครับบางครั้ง power diesel ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า มันเติมผมก็ลองเติมเนาะ เพียวๆผมก็ลองอัดมาดูมันก็ไม่ได้แบบช่วยอะไรได้เยอะมากมายนะครับแต่พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกได้ว่าแบบเนี้ยมันดีสำหรับรถเรานะแล้วก็ใช้ต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำแล้วนะครับสำหรับการที่จะใช้ Bluetech Boost นะครับเวลาดันมอมันสบาย นะครับก็พูดตรงๆนะแล้วรถไร้ควันเนี่ยตอนนี้ลองเหลือรถลูกพี่กำลังทดลองใส่กันอยู่ถ้าทดลองใส่ก็ดีนะครับก็ลองดูว่าควันมันจะหายไหมนะครับตอนนี้กองแกยังตันอยู่ควันน่าจะไม่หายหรอกนะครับก็ลองใช้ไปสักพักหนึ่งถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ